อันลูกเมียเหมือนหนึ่งกับพื้นผ้า ถึงขาดฉีกชั่วแล้วหาก็ได้คล่อง น้องที่รักร่วมชีวีพี่ร่วมท้อง เหมือนหนึ่งสองแขนติดสนิทกาย หนน้ำบกตกในคงไปด้วย คงชูช่วยเหมือนพี่ไม่หนีนาย รู้ละกันอย่ารู้มีราคีคาย ใครกล่าวร้ายเจ็บแทนด้วยแค้นเคือง อนึ่งธรรมเนียมไพยักษ์มักพึ่งป่า ธรรมเนียมปลาชอบใจที่ใหญ่เมือง ธรรมเนียมนกพึ่งไม้มาไฟมาเฟือง คนทั้งเมืองชื่นชมลมโพสบาย อันดอยใดไร้ธรรมที่สำนัก ไม่สมศักดิ์ราชสีห์ก็หนีหาย สะโกสุมแม่นบุษบาวาย หงก็หายห่างไกลมิได้จง อันพฤกษาสูงใหญ่ใบหล่นสิ้น นกก็บินบากไปไม่ประสงค์ ที่ต้นไม้ไหนจะอุ่มพุ่มพัวพง ก็ล่อนลงจับแจออกแส่เซ็ง หนึ่งป่าใดไกลอยู่มาลึกลาย ก็อันตรายหมดมวยไม่ขู่เคง ที่ป่าใดที่ไม้สะพังล้วนหลังเต็ง พอเสือเกงกาดคุ้มจึงพุ่มชิด อันหนึ่งนาอาศัยน้ำฝนขัง เลี้ยงเป็ดยังอาศัยลังบางป้องปิด มีเหย้าเรือนหาเพื่อนเป็นคู่คิด มีการกิจกอบโกยโปรยให้ปัน อันหนึ่งเล่าให้เขาไม่ตอบให้มาบ้าง อย่าลิล่างให้อีกจนอาสัน คนยากเย็นเข็นใจพึงให้ปัน อย่าหมายมั่นมันจะเอาของสนองคุณ ท่านว่าไว้แต่ปฐมก็สมบท ทรัพย์ทั้งหมดไม่มีเหลือพอเกื้อหนุน จะสิ้นสวดชวดค้าพอขาดทุน พอสิ้นบุญก็เพราะกรรมที่ทำมา อาหนึ่งฟืนไฟในเยาอย่าเอาออก เพลิงข้างนอกอย่าเอาเข้าในเคหา แนะนำศึกสู่เยาเข้าตำรา อย่าเปิดฝาเลื่อนตนให้คนดู เมียชั่วจริงนิ่งไว้แก่ในอก อย่าหยิบยกออกมาขยายให้ลายหู เหมือนการกิจผิดก็ได้ไว้เป็นครู ให้เขารู้เรื่องไปทำไมมี จับมัจฉาคว้าไกวไปสองหัด ข้างโน้นพลัดข้างนี้หายไม่วายนี้ ค่อยๆจ้องมองดูให้ดี เห็นได้ทีจับกำขยำเป็น อนึ่งหมูเขามัดไว้จะหาม งานไม่งามคานตามไปสอดเล่น ชู้ของเขาเขาเขาขอขึงเค้น อย่าทำเป็นศึกแทรกแหวกเข้ากลาง อย่าเรียนรู้คนควายต่อพายแก่ อยู่ให้แก่นาเกลือจะกินด่าง เป็นชาวสวนควรหรือขัดขาดม่วงปราง เขาอยู่กลางป่าไกลยังได้กิน เหมือนกบเกิดในสระปทุมเมธ ไม่สังเกตเกสรขจรกิน แมลงภูหมู่ผึ้งภุมมาริน หวังเถาผินบินมาชมก็สมคิด อันความรู้จริงๆถึงสิ่งเดียว แต่ขับเคี่ยวขึ้นใจอยู่ในจิต ให้เพื่อนตัวเช้าเย็นอยู่เป็นนิจ เลี้ยงชีวิตลูกหลานจนว่านเครือ เหมือนนายเปรี้ยดีดกรวดอวดพญา เธอชมว่าศิลปศาสตร์ฉลาดเรือ ให้ประทานของข้าวเย่าเรือนเรือ ทั้งผ้าเสื้อสินทรัพย์นับประมาณ อีกบ่าวไพร่ไม่น้อยร้อยบ้านสวย ก็รื่นรวยบริบูรณ์จนบุตรหลาน ได้กินเฉพาะเพราะความรู้ชำนาญ เรื่องนิทานเทียบไว้เป็นใจความ อนึ่งคนดื้อถือตัวว่าตัวเอก วิชาเฉกสัพพัญญูรู้เลือราม บุญไม่ส่งคงไม่เสร็จสำเร็จความ ก็ได้นามอยู่แต่ว่าปัญญาไว เมื่อยามยศยศย่องล่องรอยตัว เมื่อข้าวชั่วกรรมสัตว์ให้ตักใส นี่เนื้อเวรหลังรำได้ทำไว้ อย่าโทษไทยเทวาคณายักษ์ อย่าโทษภูมิภูผาปรึกษาสิน อย่าโทษอินองค์พรหมบรมจักร อย่าโทษญาติกากายสหายรัก โทษบุญกรรมนำชักให้ชั่วดี ข้างแพทย์ดูว่าเป็นลมให้สมบท อีกแม่มดว่าวุ่นถูกคุณผี ข้างโหรเห็นเทวดาเขายายี ท่านผู้มีร้องว่ากรรมของเขาทำมา ประการหนึ่งร้อนไฟในมนุษย์ ไม่ร้อนสุดสู้ไฟดำกฤษณา ศัตรูอื่นหมื่นแสนที่ศักดา ไม่เหมือนข้าศึกพยาธิอยู่ในกาย สว่างอื่นอันใดในอากาศ ไม่โอภาสเท่าสว่างตะวันฉาย แรงสิ่งอื่นเข้มแข็งที่แรงร้าย ไม่แพ้พ่ายแรงกรรมที่ทำไว้ ถึงมีฤทธิ์สิทธิศักดิ์สามารถ ยกปราสาทเวชยันต์ก็หวั่นไหว ทั้งดำดินบินฟ้านภาไร รู้เท่าไรก็ไม่รอดคงบอดวาย ไม่ควรนับกับมนุษย์ปุถุชน ที่จะพ้นมัจจุราชอย่ามาดหมาย สิ่งกุศลอุตส่าห์สร้างอย่าห่างคลาย เป็นอุบายที่จะให้ไปนิพพาน อันหนึ่งหอมกลิ่นที่จริงสิ่งดอกไม้ หอมแต่ตามลมไปไม่ไกลสถาน หอมประทินกลิ่นกล่าวคือศีลทาน ย่อมแผ่ซ่านหอมหวนไปทั่วลม อันหนึ่งดอกเส้งเทียนไทยงอนไก่ชบา พวงผกางามงดสดสีสม แต่ไร้กลิ่นสิ้นดีที่จะชม ก็ทิ้งถมอยู่ที่ต้นคนไม่จง อันสตรีรูปงามสามสวาทแต่มารยาทผิดตระกูลประยูรหง ชายที่ดีเขาไม่มีจิตจำนง ก็คงลงอยู่ว่างามสามกริยา ถึงรูปพานพอดีดูแต่สุภาพ ไม่ยามหยาบมารยาทสมวาสนา จะกล่อมเกลี้ยงเคียงหมอนนอนเต็มตา คงดีกว่างามพริ้งเป็นลิงลม ชายจะงามความรู้เป็นเครื่องประดับ ถึงตกในได้ทรัพย์ไม่ขาดสน บรรดาหญิงทวนทั่วทุกตัวตน จะงามล้นเลิศฟ้าเพราะสามี สัตว์สี่เท้ากล่าวว่างามที่ใหญ่ยง งามร่างรูปสูบทรงนั้นฤาษี จันทร์จะงามแจ่มฟ้าเพราะราตรี บุตรที่ดีงามหน้าบิดาตน ในคัมภีร์มีลูกหลายสถาน ลูกหนึ่งใสใจพานไม่เป็นผล ลูกหนึ่งนั้นลูกเสงี่ยมเจียมกมล หาใส่ตนพอเพียงเลี้ยงชีวี ลูกหนึ่งนั้นใจรักเป็นนักปราชญ์เฉลียวฉลาดล้ำบิดามีภาษี เป็นอภิชาติบุตรสุดแสนดี จะพาทีสอนสั่งก็ฟังคำ อันลูกร้ายคล้ายบุตรท่านพราหมณ์แก่ ไม่ดูแลเลี้ยงบิดาหาอุปถัมภ์ พึกขาเฒ่าเฝ้าเจ็บใจละกำ ก็กล่าวคำเป็นคาถาด่าลูกชาย ว่าเลี้ยงบุตรสุดรักนั้นน้อยหรือ ใช้แทนเท้าแทนมือได้เหมือนไม้ คุณของไม้เท้านี้มีมากมาย ได้ค้ำกายย่างย่องจ้องจดจุน อันหนึ่งเดินไปใน ที่ไกลสถาน ได้พบพานสัตว์ร้ายจะวายวุ่น ไม้เท้าปัดกวัดเหวี่ยงไปตามบุญ คงมีคุณกลัวลูกที่ละเลย เช่นเขาพูดเจรจาว่ากันเกลื่อน ว่าลูกเหมือนลูกขี้กาเจ้าข้าเอ๋ย มีแม่เรือนเปื้อนปอกไม่งอกเงย เป็นกระเทยเธอจะดีมีทำไม เมียที่ร้ายหลายอย่างต่างๆกัน เมียหนึ่งนั้นเหมือนตำแยแสใส เมียหนึ่งล้นโลภเหลือออกเบื่อใจ เมียหนึ่งใส่ใจทรัพย์เสียยับเยิน อีกเมียโทโซพูดไม่หยุดหย่อน ตีเมียน้อยอ้อยอ่อนออกตะเพิน เมียหนึ่งนั้นคอยโอกาสประมาทเมิน ก็ออกเดินเดียวดอดด้อมดูชาย เป็นบุรุษสุดอยู่เพียงรู้ว่า อย่ามัวเมาเชื่อเมียเป็นมั่นหมาย จงหวนเห็นเช่นกับเขาเล่านิยาย ว่ากากายแววผ่องละอองนวล ถึงไม่เห็นจริงเจือต้องเชื่อถือ